เย้ ผมนุนิวชวลินครับรับบทเป็นน้องน้านายครับ เป็นน้อง
น้องนานายสวัสดีค่ะ หนูเลมอนเนดค่ะ รับบทเป็นเออ
ฮะ
สวัสดีค่ะ หนูซย่าค่ะ รับบทเป็นเลมอนเนดอ่า
อ่าสวัสดีค่ะฝ้ายโค้ดเกิร์ลค่ะ เป็นไอน้ำค่ะ
สวัสดีครับติวเตอร์นะครับผมก็รับบทเป็นน้องปอปอครับ
น้องน้อง
ค่ะพี่พี่หยาค่ะรับบทเป็นเจ้าหุยค่ะ เย้
น้องหุย
ภารกิจลับฉบับแฟนดอมค่ะ คือเรื่องราวเป็นเรื่องราวของแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่มีภารกิจที่จะต้องพาตัวศิลปินที่ตัวเองรัก ที่ตัวเองปกป้องเนี่ยเพื่อไป เจอกับเพื่อน ในกลุ่มที่จะเขาเรียกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดมันก็จะวุ่นวายกันตั้งแต่ตอนที่ วางแผน เริ่มปฏิบัติการพาตัวเดินทางไปวันที่เหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นแค่สามวันเองนะคะสามวันเท่านั้นที่เกิดเรื่องในการพาเดินทางบนรถตู้การเดินทางมันไม่ใช่แค่ ความสวยงามของการเดินทางแล้วก็เรื่องราวแค่นั้นมันจะมีมิติของตัวละครที่ในอดีตที่เขาเคยทำอะไรเงี้ยจนกระทั่งวันที่เรา ทุกคนในฐานะแฟนคลับรู้สึกว่าเราเรายังศรัทธาในตัวศิลปินเราไหมเรายังปกป้องศิลปินเราไหมแล้วเราก็ลุกขึ้นมาปกป้องศิลปินแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาอีกทีนึงแล้วก็มันเป็นการเดินทางของของซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนเติบโต ในทุกมิติค่ะ
ถ้าเป็นของตัวน้านายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องประเด็นการบูลลี่เป็นหลักครับ ใช่ก็จะเป็นเอ่อเหตุการณ์ในอดีตน้านายเคยเคยทำเคยทำผิดไปครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าตัวเขาไม่ได้ไม่ได้อยากจะปกปิดเรื่องนี้หรอกครับ แต่ว่าทางค่ายบังคับให้ปิดเรื่องนี้ครับ เขาก็เลยเก็บความรู้สึกอยู่ในใจเขามาตลอด จนวันหนึ่งที่ เขาตัดสินใจบอกเรื่องราวเหล่านี้กับกับคนที่เขาไว้ใจ ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าประเด็นเนี้ยในสังคมตอนนี้ยังมีอยู่เยอะพอสมควรเลยครับ เรื่องประเด็นการบูลลี่ ซึ่งผมชอบที่เรื่องนี้ทำประเด็นนี้ออกมาครับ เพราะว่าเหมือนได้ทำให้คนในสังคมเห็นมากขึ้นว่าประเด็นเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ มันไม่ใช่เรื่องที่พวกคุณจะแบบ จะไปทำกับใครก็ได้ ใช่ครับ มันจะทำให้ ทุกคนเห็นว่าเรื่องบูลลี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ ทุกคนควรจะตระหนักได้แล้วว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ อืม
ก็เลมอนเนดก็มีความปากแจ๋วของชีที่แบบว่าด่าคนกราดไปทั่ว Twitter นะคะ จริงๆแล้วชีเหมือน ขาดความอบอุ่นเล็กๆ แบบว่าคุณแม่เสียนะคะในเรื่อง แล้วก็อยู่กับพ่อ แต่ก็ไม่ได้สนิทกับพ่อขนาดนั้น ก็มาเจอนานายรู้สึกว่า เออ นี่แหละ แบบเป็นแบบเสาหลักในชีวิต อยากใช้ชีวิตต่อเพราะเขาอะไรประมาณนี้ พอใครมาด่าเขาเราก็แบบเออด่ากลับมาด่านานายทำไมไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าบางทีคนเขาออกมาพิมพ์แย่ๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแบบเบื้องหลังที่ไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ใน part ของความเป็นการออกมาปกป้องอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้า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 ใช้อารมณ์หรือใช้ ภาษาที่มันมันเหมาะสมมันก็จะมันก็จะถูกทำหน้าที่ถูกขับเคลื่อนไปในมิติที่ถูกต้องแต่ว่าตัวละครอย่างเลมอนเนดเลือกใช้วิธีการแบบด่าแล้วก็สร้างแอคหลุมขึ้นมาที่จะไปตอบโต้คนอื่นเขาอะไรเงี้ยโดยที่ใช่โดยโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคนซึ่งมันก็เลยแบบอย่างที่บอกมัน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 เป็นภาพสะท้อนว่าเอออยากให้เข้าใจมิติของตัวละครแต่เช่นกันไม่ว่าคุณจะมีปัญหาแบบไหน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรกันอย่างนี้กับคนอื่นเช่นกันจริงๆวันแรกที่ได้เจอกันเจอกันตอนวันเวิร์กช็อปก็มันเป็นการมันเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าได้ได้เกิดการละลายพฤติกรรมแล้วก็ได้ได้ศึกษากันเราไม่ต้องมาใช้ช่วงเวลาที่เราถ่ายทำมาศึกษากันมันเป็นพลังงานที่ดีนั่นแหละมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราแก่ไม่ได้นะ <laughs> ถึงถึงบทเรามันจะแก่แต่ว่าเออ energy เราข้างในเราต้องเราต้องไปเท่าเท่าเด็กเพื่อที่จะแบบเวลามันเป็นมวลพลังในในในการทำงานมันเป็นมันเป็น focus group เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระโดดเข้าไปเป็น energy เดียวกันกับเด็กๆได้รับได้รับ energy อะไรดีๆแล้วก็เมาท์มอยกันแบบมันเกินแบบว่าพี่แล้วเพราะว่าแม่เขาอะอายุเท่าหยาแม่เซย่าอายุเท่าหยาเกิดปีเดียวกันเป็นทั้งพี่เป็นทั้งครูเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกอย่างอ่ะ
ก็รู้สึกว่าพี่หยาเหมือนเป็น acting coach เป็นผู้ช่วยชีวิตผมเลย ประสบการณ์ผมคือน้อยมากๆในด้านการแสดงครับผมเพราะว่าก็เป็นเรื่องเรื่องที่สองของผมเหมือนกันครับผมแล้วก็ก็มีพี่หยาเนี่ยครับคอยแบบคอยสอนว่าอย่างเช่นแบบเราจะเข้าซีนกับผู้หญิงแบบเป็นส่วนมากใช่ไหมครับก็บางทีผู้หญิงเสียงสูง เราก็จะแบบเสียงสูงเหินเหินตามไปเขาด้วยแบบก็จะมีพี่หยาเนี่ยคอยคอยเตือนคอยอะไรครับผมก็สอนเรื่องการแสดงไปด้วยครับผมก็ดีมากๆก็ขอบคุณพี่หยาด้วยครับ
ยินดีฮะ
โอ้พี่หยาสอนเยอะมาก <laughs> เยอะแบบเยอะจริงๆ เหมือนเป็น life coach ไม่ใช่ acting coach ธรรมดาแต่แปลว่าเป็น life coach ทั้งชีวิตหนู
เป็นไลฟ์ไลฟ์เลย
คือพี่หยาเป็นเหมือนแม่หนูเลยตอนแรกตอนแรกหนูมีความเกรงกลัวพี่หยาไม่กล้าคุยพอได้คุยแล้วรู้สึกว่าคุยไม่หยุดเลย <laughs> แบบว่าคือเหมือนพอคุยกับพี่หยารู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกได้เหมือนเปิดประตูอะไรของตัวเองหลายๆอย่างแล้วก็ได้เรียนรู้มุมมองการใช้ชีวิตจากพี่หยาเยอะมาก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 อะไรเงี้ยค่ะคือหนูเป็นคนที่ชอบคิดมากในการแสดงพี่หยาก็บอกว่าบางทีบางเรื่องไม่ต้องคิดมากก็ได้ไปตามธรรมชาติ
อืม
ซีนร้องไห้ซีนนั้นเป็นเอ่อซีนที่โรงพยาบาลซึ่งเข้ากันครบทุกคนเลยครับทั้งหกคนมีมิวนิกคนหนึ่งด้วยซึ่งซีนนั้นเป็นซีนดราม่าที่คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในเรื่องแล้วครับร้องกันหลายรอบมากๆเพราะไม่ได้ถ่ายแค่ take เดียวด้วยครับเป็นการร้องไห้ที่หนักหน่วงที่สุดในเรื่องแล้วซึ่งตอนนั้นถ้าไม่มีพี่หยาอยู่บอกเลยว่าผมเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่ามันการที่จะต้องร้องไห้หนักๆหลายๆ take ติดกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซึ่งวันนั้นก็ขอความช่วยเหลือจากพี่หยาหลาย take มากๆเลยครับพี่หยาก็มาแบบมากอดมาพูดส่งอารมณ์ให้แล้วก็จากไปซึ่งรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ ทัชใจน้านายมากๆเลยครับ ถ้ามีพี่หยาก็คงจะ เล่นซีนนั้นไม่ได้ครับ ครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับซีรีส์เรื่องภารกิจลับฉบับแฟนด้อมหรือว่า Mission Fan Possible เนี่ยก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบ ก็คือ อี พี สุดท้ายนะครับได้ทาง True ไอ ดี เท่านั้นครับดูย้อนหลังได้เลยนะสนุกทุกตอนครับ
ชมฟรีนะคะ
ชมฟรีค่ะ